สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดลองเครื่องดำนานะครับเดี๋ยวจะเอาก้ามาทดลองดูแต่ว่าไม่ใช่ก้าถ่านครับก็เป็นก้าแถวบ้านที่เราพอจะหามาได้
กล้าลงกล้าลง
เดี๋ยวจะเอามาลองดูมันอาจจะไม่ไม่ดีเท่ากับก้าถ่านนะครับเพราะว่ากีบมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มัน
โอ้ยพอดีเรา
แตกมันกระจายกันครับมันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวมันก้าถ่านนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
ตายไปแล้ว
ก้าไม่มีครับต้องไปเอาก้าไอ้นี่มา <laughs> ไม่มีก้าถ่านครับ กำลังเตรียมก้าครับจัดเตรียมก้าเพื่อรถดำนาเรานะครับผม เอาลุยครับทีมงาน กีบไงใช่ปะนี่ รุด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  อ่ะมาดูกันครับเดี๋ยวจะดำช้าๆก่อนทดสอบช้าๆก่อน กีบให้ครับก้า มันบ่ไหลลงมาเนาะ ต้องหาแนวห้องเลยก่อน ฮะ ฮะ สาวอยู่สาวอยู่ เออเดี๋ยวสาวอยู่นี่เออบ่ไหลมันบ่ไหลลงมาเดี๋ยว อันนี้เป็นการปักดำครั้งแรกนะครับแต่มันไม่ใช่กล้าผ่านนะมันก็เลย อีกโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แหมบ่ถือช่วยเหลือที่นี่บ่ไหลลง แรกๆอะดีเห็นกล้าลงมา กล้ากิน นะ เราลองได้ไหมเนี่ยเนี่ย เราเขาปรับไปได้อีกก็ได้คือถึงที่เราเป็นอีกอยู่ไงปรับไปข้างๆไป ตามที่กินหลายคน นะ เริ่มกลับลงมาแล้วกล้าลงมามันจะไปอยู่กล้าบนล้มอย่างนี้มันแตกกระจายไปดูอีกตัวเดียวเนาะ ฮะ โอ้ยเราหายเลยเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยว
ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวแล้วเรียนตามเลย
ตาม
โอ้ยมันเกิด เราจะนะเดี๋ยวเราจะ
อากาศ มันมันคันเป็นหัก
โอ้ยมันมันตลอดเลย
กล้านั่นมันหักมันเดียวมันบ่ได้มัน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 หมดเออมันหมดตรงนี้อันนี้มันเป็นของไผ่ของมันอยู่
แล้วมันดูลงมาแล้วไป
แม่นยังว่าเนี่ยเว้ยมาไปมาเลยแล้วเนาะดีตับตับนี่เนาะโอ้ถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะครับเนี่ย ฟังเลย เอาไก่มาแล้ว ไม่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  เดี๋ยวจับจับช่วยหน่อย โอเคอยู่นี่ก็แหละ ก็น่ะ โอ้เจ๋วเลยครับเจ๋วเลย แต่ก้าเรามันไม่ใช่ก้าถ่านนะมันก็เลย ซาตายายางอย่างนี้นะครับ มันซาตายายางไงเนี่ย โอ้หมดขาดแล้วสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
คือลักษณะนี้
ครับสำหรับการทดลองครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับสำหรับผมผู้ผลิตนะครับ ผู้สร้างเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหาก้าถาดมาลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะลองให้ทั้งหกแถวเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เอามาให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับ รถดำนานั่งขับไฟฟ้านะครับ งานคนไทยผลิตนะครับก็ท่านไหนอยากสนับสนุนก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ